อืม
ป้า
อืม เออนี่ของคุณแม่ จะเลือกแบบนี้ถือใจแล้วบ่ ถือใจแล้ว
จำข่าวอีก
เลือกได้สองจานเนาะ โอ้คุณแม่เหยียดขากินคักแน่ เอา
เก็บมะนาวแก่ลงเด้อท่านผู้ชม บ่เป็นหยังหลังจากกินทุเรียนเพิ่นให้กินน้ำมะนาวยีแซ่บปลาโลดก็ได้นี่
เฮลโล สบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อพบกับสองน้องนาพาทัวร์ตอนนี้น้องนาพาท่านผู้ชมมาสวนทุเรียนหลักซาวเอ็ดเด้ออยู่เมืองปากซองแขวงจำปาสักเนาะสำหรับท่านใดอยากเดินทางมาสวนทุเรียนหลักซาวเอ็ดนี่ถ้าต่างลักมาแต่เมืองปากซีกะซาวเอ็ดกิโลเองเนาะเป็นทางซื้อรถตามมาได้เด้อทุกคนเด้อสวนทุเรียนหลักซาวเอ็ดนี่ก็จะพิเศษเพิ่นจะมีอาหารเครื่องดื่มแหน่เนาะเลือกสถานที่นั่งได้ฟรีท่านผู้ชมจะมาได้เด้อ
สบายดี
สบายดี
มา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 รีวิวให้ตอนเบิร์ดตัวเนาะ
โอ้ไก่สิเบิร์ดแล้วบ่นี่
ไก่สิเบิร์ดได้ดิ เป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เราสิเปิดสู่สวนให้ลูกค้าเขามา
อ๋อ
เพราะว่าเขาสิปรับปรุงสวนแหละกับ อ่า บูรณะเพิ่นเดแม่ ให้มันทันปีหน้าให้ได้ไวขึ้นกว่านี้กว่าเก่า
โอ้ เป็นทีสุดท้ายแหละ
แม่นปืนนี้เป็นที่อาทิตย์สุดท้ายวันอาทิตย์เข้าปิดสวน
แสดงว่าสามสวยเบิร์ดเท่านี้เนาะ
ซอยหอยตายจ้า
เออ เอาเดือกกรอบนอกนุ่มในเห็นนี่
เมื่อกินได้เลยเออ บ่เหนียวแห้งติ บ่บ่นุ่มบ่นุ่มแห้งเนาะ บ่นุ่มแห้งเนาะ
เอาหน้าไปเพิ่นเด้อเลยครับยศบินไปเลย
เบิร์ดแต่เท่านี้คุณแม่เลือกเลย
ขายดีแท้
อ่า
เขาเรียกนี่ไห
พาคุณแม่มา
ด่านล้าง
กินเด้อมื้อนี้เด้อ เอา
ทุเรียนเด้อมื้อนี้เด้อแซ่บบ่
คุณมากรอบนอกนุ่มในเลือกเลย
ได้เพิ่มเด้อ คือซื้อทุเรียนแล้วก็ไปนั่งกินอยู่จุดใดก็ได้อยู่ที่สวนเฮาเขาจะบ่มีค่าใส่ใจเพิ่มเติม แต่ว่าสวนเฮาก็สิมีด้านขวามือก็สิมีตำส้ม ปิ้งงาลิ้นหมูลิ้นหมู
โอ้มีเข่าน้ำเนาะ
บริการน้ำฟรีอยู่ด้านใจกลางของสวนเฮา โดยตัวนี้มันฟรีน้ำโลแปดสิบพันเก้า
โลสามโลเท่าไหร่ สองโลสองเหรอ สองโลสาม
ต้นต้นนี้กรอบนอกนุ่มในบ่
สองโลสามเหรอ สองโล
พอดีกินหน่วยหนึงกรอบนอกนุ่มในหน่วยหนึงบ่เอออีกหน่วยหนึง เออปอกเลย
เอาตัวได้ที่เลือกให้แน่ได้บ่ เอากรอบนอกนุ่มในอีกหน่อยหนึงเพิ่นว่าตัวนั้นเอาเลย แม่มักแนวนั้น
ตัวนี้ปอกบ่
เออแม่เพิ่นมักสุกๆแน่ขอมากรอบนอกนุ่มใน
ตัวนี้จักโลนะ
เออเพิ่นจะเคาะเคาะแบบจังซี่เนาะ
โดย
กรอบนอกนุ่มในจะดังแบบใด
ดังแบบ ป๊อปป๊อปป๊อปอ่าฮ่า
เออ
ลง YouTube ด้วยอันเด้อโฆษณาซอย
สั่งเลยเนาะเดี๋ยวเนาะ
แต่เสียดายเพิ่นเป็นอาทิตย์สุดท้ายแต่วันอาทิตย์เพิ่นปิด
เออ
เบิดแต่เท่านี้ว่าซั่น
สั่ง
อ่า แม่นแนะนำไปรักษาแปดต่อเด้อท่านผู้ชมเด้อใครอยากกินทุเรียนอ่าสายพันธุ์ หมอนทองเนาะสนี่มีบ่
บอบ่มีสนี
โอ้
มีแต่ส่วนเฮามีแต่หมอนทองพันธุ์ไทยจันทบุรีแล้วก็พันธุ์พื้นบ้านเฮาเฮาจะเน้น
อ๋อ
เฮาจะเน้นแบบนั้น แม่นตัวนี้
ปีหน้าช่วงเดือนใดเปิดอีก
อ่าประมาณหลังปีใหม่ โดย
อืมหลังปีใหม่มีอีกเด้อเพิ่นว่าท่านผู้ชมเด้อ
โดย ตัวนี้จักโลน่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นปอก
แซ่บกับปีหน้ามาใหม่
อ่า
สองโลหกกับสามโลหก
ตัวนี้ตัวสูงแห้งกับกรอบนอกนุ่มในเนาะ อ่ะมาเบิ่งเพิ่นปอกท่านผู้ชม
พอดีของลูกค้าแม่นสี่แสนแปดสิบแปดพันจ่ายเงินเลยเด้อเจ้า
ของของข่อยสี่แสนโอ้
สี่แสนแปดสิบแปด
โอเค
โต๊ะหินสีแดง
ไทยอ่า เขียนใส่ถอดไทยเนี่ย
น้องปีใหม่
กะเดือนเดือนเดือนสี่ สี่ถ่ายหนึ่ง
รีวิวสี่แสนก็ได้
สามโดยโดยได้ได้
เออรุดให้เด้อท่านผู้ชมเด้อสี่แสนแปดสิบแปดแต่ว่าเพิ่นเอาน้ำสี่แสนถ้วนเนาะ เด้อเด้อ
ขอบใจ
มาโฆษณาซอยเด้
เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นปอก
สองโล
เดี๋ยวเราจะสร้างน้ำที่มากินน้ำโอ้ตัวนี้ตั้มสมบ่
มืออื่นก็ได้โดยมืออื่นก็ได้ถามว่าอยากกรอบแห้งกับมืออื่น
จะได้ไปเบิ่งไฟ
ไก่
โอ้
ข้างในมันเป็นเนี่ยน่ะมันอ่อนบ่
ตัวนี้สี่โล
ไหมเนาะ
เอาเมื่อก็ได้
นี่กรอบนอกกรอบในบ่ตัวนี้ของแม่
ตัวนี้ตัวซุกเลย ตัวนี้ในห้องเกี่ยวตัวซุกค่ะ
อยากจะมาแข้งตัวนี้บ่
เออสู้แบบนี้ข่อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังอยู่แม่ลูกไปใส่
<laughs> เออ นี่ของคุณแม่ จะเลือกแบบนี้ถือใจละบ่
เออถือใจได้
ถือใจแล้ว
จำข่าวอีก
โอ้จำกับเขาว
นี่ก็สร้างมัน
อ๋อมีข้าวเหนียวแน่เพิ่นว่า
จังจอยว่าจอยกันจะว่ากันไหม
นี่หน่ หน่วยของคุณแม่ได้ส่ำนี้ได้หลายบัวเติบเนาะ อ่ะตัวนี้ของน้องนาเลือกกรอบนอกนุ่มในมา ว้าว
มันยังเศษ
อืม
ที่ต้องเธอหายตะวันตู้เท่าไหร่เลือดโลแปดสิ
อ่า ตัวนี้กรอบนอกนุ่มในท่านผู้ชมของน้องนาเลือกเนาะ ว้าว
โดยห้อยแล้วห้อยอายเพื่อน
ย่างเท่าไรลูกย่างเท่าไรย่างเดียวบ่
ยังบัวหนึ่ง สองบัว
ได้หลายเติมเนาะตัวนี้เนาะ
หลายนะ
โดยโดย
นี่หน่วยที่น้องนาเลือกสองหน่วยท่านผู้ชม เอ่อหน่วยที่น้องนาเลือกได้สองจานเนาะ โอ้คุณแม่เหยียดขากินคักแน่ เอา ของข่อยกรอบนอกนุ่มในไผมากตัวนี้เอาเลย
อยู่น้ำชนา
เปลี่ยนใหม่ทำอิฐเพิ่นทำอิฐตัวเลือกหันแม่นสุกแห้ง
บ่แม่
แซ่บ
เออ
เลือกทับอิด
ตัวนี้เลือกใหม่เติมเงินใส่
บ่
แซ่บแซ่บน้องหน้าเดือนี่
เออ
ผู้
แซ่บหลายนี่
เออเอา
น้องหน้าเดือนี่แซ่บนี่คนมาก
ใจใจ
เออ
แบบนี้
ผู้ใหญ่ก็รู้อีก
มามา
อันน่ะมาลูกแล้วก็แม่ขอบักหน้าป่ามาแหน่หน่วยหนึ่ง
และ
นี่
โอ้
ชีวิน
จะกินแกะกันนี่
มากตัวนี้
กิน
โดย
กินจนวิ่น
บ่
น้ำตุกน้ำสองตุก
ว่าสัตว์
เอาจะน้ำสอง
กินจนวิทย์กะยามัน
สองเต่านี่สิกินไหนมันบิด
จนเหยียดขาจะดิทำไรแหละ
อยากหากินความมัก
เออ
ตัวนี้ดีแซ่บ
โอ้มีบทอันนั้นนำบริการเองอีกฟรีนำเพิ่น
จะมันงานบ่ น้ำฟรีทั้งกลาง
อ่า นี่พระอยากนางแบบตั้งก็ได้พระอยากปูสาดก็ได้เด้อ อ่า
คนที่สิโตหักเนาะ
เป็นนางเต็ม
เอา
แซ่บ
พอมากต้นนี้เขากินว่าซองบัวแหละ
บ่
เนาะ
มันมันแดวเหรอบ่มา
จำกับข้าวแซ่บๆอย่างนี้
ใช้คือบ่สั่งเขา
สองหน่วยเลย
สั่งน่ะดิ
สองหน่วย อย่าบาดคำเด้อนางบ่สู้ผ่าปวดขาค่ะหน่อย
แซ่บตัวนี้
อืม
สองไม้เลยได้เนี่ย
มันสิแซ่บอู้
อืม ตัวอ่อนบ่มัก
เก็บบักนาวแก่ลงเด้อท่านผู้ชม
ไอ้ไป
บ่เป็นหยังหลังจากกินทุเรียนแล้วเพิ่นให้กินน้ำบักนาว
กินยา
กินแซ่บปลาโลดก็ได้นี่
กินทุเรียนยาปลาเลี้ยงเขาก็ยังบ่กิน มันวิ่งหัวอยู่เด้นะจ๊ะ ได้กินบ่ทุเรียน
คือยายส้มคือยายชมพู่ มันเลิศใส่มันแตน
มา
แตน
ว้าโคตรสวย
เห็นสวนบ่
สุดเจ้ามันเข้ากับทุเรียนดิ
กินหมดทุเรียนเลยบ่ต้องย่านเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เยอะ
กินบักนาวแก่โลดแม่กินประจำ
เออใช่สวยใครจะเกาะเออจะเกาะกับทายจะผัก
เพราะว่ามันทุเรียนมันขาดน้ำตาลหลายเนาะ
สาม
อืม
อากยากินปีละเทื่อโดนๆกินเทื่อนึง
ไก่ๆอะไรเงี้ย
เราต้องกินบักหน้าลงใส่
เอา อยู่สวนรักเศร้าเอ็ดดิจะมีตำสมมีลูกศิษย์ในเด้อจะพิเศษกว่ารักเศร้าแปดน้อยหนึ่งท่านผู้ชมนี่ อื
โอเค
ม
กินรสกินรสกิน
ไทยมาเนี่ย
มื้อนี้น้องนาก็มากับแม่แล้วก็หมู่แม่แล้วก็เอื้อยแล้วก็หลานหลานเด้อนี่
รสกินเยอะๆ
นี่ เอาน้ำทิพย์สบายดีท่านผู้ชมเด้
สบายดีท่านผู้ชม
อืมหลานสาวน้ำทิพย์ท่านผู้ชมใหญ่เป็นสาวเดี๋ยวนี้นี่
เห็นคุณแม่น่ะหรอ
เอาอิชิตัน สบายดีท่านผู้ชมเด้
สบายดีท่านผู้ชม
ละ ละ
อืม
ห้ามนี่นะจับเหยียกนะไม่ให้แม่เนี่ย
อ่าน้องปูนา
สบายด
แล้วมาเป็นเหยียกี
<laughs> น้องปูนาก็มีของแถมมาเด้อสวงนี้
บอผู้นี้น้องไส้หลาผู้นี้
<laughs> นี่พี่สาว
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจน้องนาพาทัว
เออ นี่แม่หมู่คุณแม่
พามาเที่ยว
อันนี้ร้านเพิ่นท่านผู้ชม
ขอบใจขอบใจพามาเที่ยว
น้องนาพามาเที่ยว
เฮงเฮงปังปังมีคนติดตามหลายๆ
สาธ
เป็นล้านวิวคนุเด้อเป็นล้าน
เจริญรุ่งเรื่องก้าวหน้าก้าว
อ่า
ล้านล้านวิวคนเด้อ
ตาเด้ อท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้มีหดเขากำพุ่นน่ะ
ตามน้องนาเด้อเขาแซ่บแซ่บ
โอ้ เอาจำเด้จำทุเรียนแน่
จำทุเรียนนี่คุยทุเรียนนี่
อืมเอา เอาจำที่แหละจำตัวได้ละ
อู้แซ่บแซ่บแซ่บ
เรามากัน
นี่ท่านผู้ชมอ
ไม่ทูบ่หายอืยู่บ่นี่
ม ข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวกำเนาะ
มาที่นางมายามาผิด
อ่าแซ่บหลายม่วนหลายเด้อมื้อนี้บ๊ายบาย